กราบสวัสดีถึงกันดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องจิ๊ดกันอีกเช่นเคยนะทุกคน วันนี้เสียงก็จะแหบแหบหน่อยนะ เรามาคำเตือนกันเหมือนเดิมเลยคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะไม่เหมาะสำหรับน้องๆหนูที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หรือบุคคลที่มีภาระทางการเงินนะจ๊ะ วันนี้พามาอยู่กับเพอร์ซิอุสเหมือนเดิมนะทุกคน กิมจิไม่ค่อยไปนะทุกคนมาเพอร์ซิอุสละ กิมจิช่วงนี้ไม่ค่อยดีแล้ว ทุนมาห้าร้อยบาทนะ เอาใจสายทุนน้อยไปไม่ถึงพัน ห้าร้อยก็ไปได้ ขอเริ่มต้น bet สิบบาทนะทุกคน ดูหน้าเกมไปก่อนสิบทีโอ้โห เงียบเลย อือหือ เฮ้ย สวย โอ้โห สวยได้ดอกเดียว ยี่สิบ เอา bet ยี่สิบดีกว่า ไปสิบที เดี๋ยวถ้าสวยเราจบเกมเลยนะทุกคน เฮ้ย โอ้โห เอลงช่องสาม เอไม่ยอมลงช่องสามแล้วทุกคน สี่ห้ามา โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว เอามาแล้ว อืม ได้ทุนมาแล้วทุกคน ได้ทุนมาแล้วใครถ้าได้ทุนแล้วแนะนำว่าให้ถอนดีกว่านะทุกคน เก็บกำไรไว้เล่นถอนทุนเข้ากระเป๋าเลย ขอไปต่อเบ็ดสามสิบแล้วเพิ่มไปสิบบาท scatter ไม่โผล่เลย โอ้โห ไม่มีดอกเข้าหนักๆเลย ตอนนี้ขาดทุนไปที่เรียบร้อย ใครที่ขาดขาดทุนอยู่แนะนำอย่าเพิ่ม bet ขนาดนี้ทุกคน ถ้าหน้าเกมยังไม่ดีจริงนะ แต่จิ๊ดขาดทุนจิ๊ดก็จะเพิ่ม bet เข้าไปอีกนะทุกคน โอ้โหเงียบจริงคอมโบก็ไม่มานะ โอ้โหเงินไม่พอ เหลือยี่สิบเอ็ดบาท ไปห้าบาทแล้วกัน เชี่ย เชี่ยมากจะมาจะไม่มาเออ โอ้โหโหลไอ้เหี้ย เหลือหกบาทสุดท้าย จังหวะนรกนะทุกคน ต้องรอลุ้นฟรีเจรอบนี้อย่างเดียว เอาอีกสองร้อย เอาอีกสองร้อยเอาทุนมา โอ้ยคูณแปดเรียบร้อย ขออนุญาตกดเข้าไปเลยนะทุกคน สองร้อยสี่สิบ ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้โหคูณยี่สิบเอ็ดมา ขอนี้คูณยี่สิบห้าเข้า ฟรีเกมมาอย่างดี เออ ฟรีเกมเสือเข้าตอนเหลือห้าบาทยังดีนะที่ยังเข้าไม่งั้นก็ เลิกแล้วนะทุกคน คลิปนี้ก็คงไม่ได้เห็นกัน โอ้โหคูณสามเอ็ดมา โอ้โหดอกนี้มา โอ้โหได้กำไรเรียบร้อยได้กำไรมาห้าร้อยแล้วทุกคนตอนนี้พันกว่าบาทแล้ว เออ ไปขอไปกินข้างนอกสัก สิบทีพอ ถ้าไม่สวยเปลี่ยนเกมเลย อืมก็มาดีอยู่นะก็มาดีอยู่นะคอมโบมาเรียบร้อยคูณสิบเจ็ดเออสวย อืมทะลุพันไปแล้วทุกคน โอ้โหมา โอ้โหพอจบอยู่ที่ สองพันหกร้อย พอทุกคน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะทุกคน ใครที่อยากดูคลิปเจริสเก่านะ ก็มีช่องอยู่นะทุกคนไปติดตามได้นะ อยากดูคลิปย้อนหลังมีนะทุกคน ส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มก็คอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะจ๊ะ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกเช่นเคยนะ บ๊ายบาย